นะครับมีศูนย์การขายถึง ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้ก็รับประกันเครื่องยนต์ยาวๆแปดปีนะครับเรียกว่าใช้ทนใช้นานใช้ลืมไปเลย ติดต่อสอบถามได้นะฮะศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
อ่ะมาดูกันครับ คู่นี้ครับ สองพยัคฆ์กับธนศิลาชัยครับ วันนี้นี่เจ้าศิลาชัยเนี่ยมาที่เวทีเนี่ย ประกาศเลยครับพี่ป๋องครับว่าวันนี้จะเดินครับไม่ถอย
ว่า
โอ้โหนี่ครับเดินไปเข้าล่องแข้งของสองพยัคฆ์แล้วครับ
คือจะให้สองพยัคฆ์เดินเข้าหาก็กระไรอยู่ฮะ นึกภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อ่าศิลาชัยก็รู้ทรงกันนะครับทั้งคู่ครับ อ่าชกให้สนุกเป็นพอ อ่าแต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะแพ้นะครับเพราะว่าต่างคนต่างมีผู้โดยสารครับ มีกองเชียร์ พันแท้มีกองเชียร์เฉพาะกิจครับ จิรศิลป์ศิลาลสกุลนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนมวยทั่วประเทศ วันเสาร์ที่เจ็ดมีนาคมนะครับ เอ็ม เอส ซี Championship สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับก่อนหน้านั้นตระเวนคัดเลือกแชมป์มาแต่ละภาค ตอนนี้มาได้คู่ชิงละ สอนธนงทีเคยุทธนาครับแชมป์ภาคอีสานจะเข้าชิงกับชนะกิจสิทธินายกพันศักดิ์แชมป์จากภาคเหนือครับ ขวัญจิราสอยุพาวดีในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับขวัญจิราสอยุพาวดีครับ ชิงกับปิ่นเพชรมรจพโคราชนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หญิงครับแก่นศักดิ์สราชภูมิครับแชมป์ภาคกลางเจอกับพลชัยสิงห์มาวินครับแชมป์ภาคใต้ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ พิมพ์เพชรเวนิสชิงกับจิติสสเชียงใหม่นะครับในหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์หญิงครับแล้วก็ยอดยุทธมราชภัฏสุราษฎร์นะครับชิงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เจอกับฤทธิชัยอวังหินนะครับเป็นใต้เจออีสาน ชิงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเพชรบุรพาจากเหนือครับเจอกับเพชรแสนชัยจากใต้นะครับ แล้วก็มีมวยคู่พิเศษต่างชาติเจอต่างชาติอีกสามคู่ด้วยกันรวมไปเก้าคู่ครับตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับวันเสาร์ที่เจ็ดมีนาคม
อืม
เรียนเชิญนะครับคนไทยชมฟรี
ครับผม
มาดูแสงสีเสียงสวยงามของราชดำเนินมีมาดู immersive ที่แบบสุดยอดอลังการนะครับฟรีฮะ
ใช่ ใช่ครับ เต็มที่ครับมาดูกันได้เลยครับ
และผมมีเสื้อแจกด้วย
อ่า
มีเสื้อแจกสองร้อยตัว
ไม่มีนับได้เลยสองร้อยตัวแน่นอน
สองร้อยตัวไม่โม้เลย
อ่า
นะครับมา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 ดูกันเยอะๆครับ
อ่าครับส่วนบนเวทีครับ ประมาณสักยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ แต่ก็เดินจริงครับศิลาชัยครับวันนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับ นี่แหละครับ ความเป็นมืออาชีพครับ นักมวย ต้องวางไว้ก่อนครับเรื่องมิตรภาพครับอาก็พยายามต่อยครับ อ่านี่ครับดูมีความมั่นใจเหมือนกันครับทางด้านศิลาชัย
ก็ถือว่าเป็นตัวยืนแหละครับ อ่ายืนมาหลายคนละอ่าหมดยกพัก
ครับนี่เข้าสู่ปีที่แปดสิบแล้วครับ ทีไปเตะขวาขึ้นมาครับหัวแข้งขวาคืนครับแข้งขวาของสองพยัคฆ์ครับ เกี่ยวแล้วพยายามต่อยครับต่อยหมัดครับครับศิลาชัย เตะขวามาก่อนครับสองพยัคฆ์ ขวาอีกทีครับหัวซ้ายคืน มาครับต่อยครับเอาครับ รวบไว้ครับ แต่ถ้ามันนึกดูอีกมุมหนึ่งนะพี่ป๋องนะ ไอคนที่มันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันสนิทกันมากๆเนี่ยโอกาสมันจะได้ต่อยกันน้อยนะ
ใช่ครับ
ก็วัดกันไปเลยครั้งเดียว
อ่า
เออ
เชื่อว่าไม่มีครั้งที่สองนะครับ เตะขวาแม่มาเดินต่อยหมัดนะครับศิลาชัยครับ ขยับเข้าไปครับศิลาชัยเตะซ้ายครับเตะซ้ายครับขวาคืนจากสองพยัคฆ์หมัดซ้ายของศิลาชัย อ่า ดักศอกขวาเอาไว้ครับสองพยัคฆ์ อ่าแยกออกมาครับกรรมการ
อ่าครับแยกครับ เดินมาครับ ขยับขยับโยกไว้ถีบขวาไปก่อนครับ สองพยัคฆ์ แข้งขวาโอ้ยบวกคืนครับ ไต่ซ้ายขึ้นไปครับเอาครับ ตีครับทางด้านศิลาชัย รวบไว้ตีขวามาล็อกไว้ก่อนครับแยกออกมา เดินเร็วครับเจอถีบซ้ายดักไว้ครับ ถีบขวาคืนสับศอกขวาครับศิลาชัย วงในยังไงครับ ตั้งแขนไว้ก่อนครับแยกออกมา เดินเข้าหาเจอถีบสกัดไว้หมัดซ้ายครับกระแทกไปครับ เตะขวามาต่อยครับต่อยครับยังไม่แม่นครับสับศอกไม่ถึงเตะซ้ายไปก็ดึงหลบได้นิดเดียวครับ สองพยัคฆ์อยู่ในเกมรับเลยครับศิลาชัยเปิดเกมก่อนอาครับโยกคืนมาบ้างครับ ขยับคืนมาบ้างครับ ขวามาเตะสูงเกี่ยวได้แล้วก็แม่ผลักไปก่อนครับ ค่อยๆโยกเตะขวามาต่อยคืนครับ เดินเข้าหา ยกสองครับคู่เอกของรายการครับเตะขวามา ซ้ายคืนไปขวาคืนครับ ขยับไว้ครับ ตั้งครับเตะซ้ายไป ซ้ายครับหวดไปครับ มองหน้าครับขวาครับแข้งขวาหมัดขวา ทีไปครับ หลังออกก่อนวนออกมา แข้งขวาจิกไว้ครับ ซ้ายคืนไปครับนี่สองแข้งสองกาดครับแต่ด้านสองพยัคฆ์ครับเตะขวามาครับ แข้งขวาเกี่ยวได้ต่อยซ้ายครับ เดินเร็วครับซ้ายครับหวดไปครับเกี่ยวไว้ซ้ายคืนครับ โอ้นี่ครับ เกมรับเหนียวแน่นครับอาจจะเจอสับศอกคืนไปครับ ก็พยายามนะครับทางด้านศิลาชัยครับ ไม่ยอมให้ทางด้านสองพยัคฆ์เตะอยู่ฝ่ายเดียวครับ ทีบไว้หมดยกครับพักก่อน ดูภาพช้าครับจังหวะสับศอกของสองพยัคฆ์ครับ เตะขวามาพยายามต่อยคืนเตะซ้ายไปครับยังไหวครับ หวดซ้ายคืนครับได้ครับ ของศิลาชัย นี่ครับลงทุนครับ ไปรับแข้งก่อนครับแล้วจะต่อยคืนนี่ไม่โดนครับ เตะมาเกี่ยวแล้วต่อยครับแต่เจอบล็อกไว้หมด อ่ะดูกันต่อครับ ซ้ายไปครับยกบังครับหวดแข้งขวามา หมัดขวาครับโอ้โหดักไว้ครับ รอจังหวะทีบไว้ครับ เดินครับเตะขวามาดันโอ้แม่เสียหลัก ล้มลงไปซะเองครับทางด้านศิลาชัยครับ เหลี่ยมตัวเนี่ยไม่ธรรมดาจริงครับสองพยัคฆ์ ศิลาชัยต้องเร่งแล้วครับหัวซ้ายครับใช้ลูกหนักครับต่อยไม่โดนเจอรวบไว้
เอาละครับเดินครับศิลาชัย คือต้องโดนเดินบทเดินเบียดให้สองพยัคฆ์หมดให้ได้ครับ ดูว่าจะไล่กวดสองพยัคฆ์ยังไงโอ้งัดเจองัดศอกครับเตะซ้ายไปครับศิลาชัยครับ เตะขวาแล้วพยายามจะโหนครับสองพยัคฆ์ แล้วก็มารัดแบบนี้นี่แม่สายหน้าเลยครับศิลาชัยครับ
อืมนี่ครับก็พยายามทุกวิถีทางเลยครับ โอ้แต่ ความ จัดจ้านแล้วก็ลูก เรื่องลูกป้องกันตัวครับของสองพยัคฆ์นี่มันจุกจิกเหลือเกินครับ เตะมาพอรวบเนี่ยเจอรัดล่างอีกครับไปไม่เป็นเหมือนกันครับศิลาชัยครับ ขยับขยับเดินไปครับ ยังไงดีครับเตะมาก็พยายามจะหวดคืนนี่ก็ ยังทำอะไรไม่ได้ครับเอาหมัดได้ครับจะสับศอกต่อยครับ ผลักออกเตะซ้ายเตะซ้ายครับเจอแข้งขวาสวนขึ้นมา ขยับขย่งขย่งไปครับ ต่อยลำตัวครับอู้แต่หัวซ้ายขึ้นมาเข่าดักไว้ครับหัวแข้งซ้ายไป เสียบเข่าไปครับโอ้แต่ดูครับแม่จังหวะล็อกอีกครับ โอ้สะพายแล่งแบบนี้ครับ
อ่ะยอมหรือยังครับศิลาชัยครับแม่เพิ่งจะยกสามนะครับมันก็ยอมไม่ได้แล้วครับ อ่าขยับไปแล้วก็พยายามมารวบโอ้โหนี่แกเผาเวลาตั้งแต่ยกนี้เลยแหละครับ ดูมั่นใจนะครับสองพยัคฆ์ อ่าเตะซ้ายไปครับ
เอาครับถีบขวาครับ
แล้วก็หยุดไปเลยครับ
อืม
แล้วจะเร่งถึงน็อกหรือเปล่าครับก็แหมเอาละครับไปสองแข้งครับ คือเร่งได้ก็ต้องเร่งนะครับจบได้ก็ต้องจบแหละครับ จังหวะมีโอกาสมีต้องทำนะครับ
โอ้นี่ครับโอ้ดูครับ จะพาไปเททิ้งครับเอาครับทำได้ครับ ค่อยๆลุกขึ้นมาครับ ซ้ายครับหมัดครับต่อยครับต่อยครับค่อมไปครับ เด้งตีครับโอ้โหนี่ครับเจอตั้งกำแพงคาไว้อีกครับ ขยับเดินเจอหวดแข้งขวามา ง้างครับ ง้างครับจะต่อยครับ หวดแข้งขวาแข้งขวาไปครับเจอรวบด้านล่างครับโอ้นี่ครับหมดยกครับ
หมัดขวาครับดักเอาไว้ครับจังหวะนี้ ศิลาชัยก็พยายามแล้วครับหาวิธีฮะหาวิธีเจาะไปเรื่อยครับ จังหวะตีเข่าของศิลาชัยครับแข้งขวาหัวหนักๆเอาไว้ครับสกัดการเดินของศิลาชัย
อืมดูครับก็พยายามแบบเต็มที่เลยครับการในวันนี้ครับสองพยัคฆ์กับศิลาชัยครับ ดักเตะขวาไว้ครับสองพยัคฆ์ดักเข่าอีกครับเตะซ้ายครับ ศิลาชัย มีอะไรก็ใส่ไปก่อนครับ ตอนนี้ครับ จุกจิกอ่ะหมัดครับหมัดครับเอาครับไล่ทุบแล้วครับแม่ลื่นลื่นลื่นแล้วทีไปก่อนครับ วิ่งเข้าใส่ครับตอนนี้ศิลาชัย
ดักแทงขวาครับ เตะขวาไปครับพยายามออกหมัดหนึ่งสองครับศิลาชัยครับแทงเข่าซ้าย แทงซ้ายและคาไว้ครับจากสองพยัคฆ์ ไปต่อครับศิลาชัยครับ เตะขวาสูงครับแม่จะเทเทไม่ได้แม่จะจังหวะมันขาดไปหน่อยแทงเข่าซ้ายได้หมัดซ้ายครับ จะเข้ามากอดนะครับแทงซ้ายเตะขาครับศิลาชัยแข้งขวาของสองพยัคฆ์จะกอดหมัดซ้ายไม่ถึงอีก
โอ้นี่ครับก็พยายามครับโอ้ศอกดักมาครับสองพยัคฆ์ ผลักไว้ก่อนครับไม่ให้เข้าถึงตัวครับศิลาชัยเตะขวาพยายามต่อยครับ เจอหัวแข้งขวาครับโอ้นี่ครับ หยุดเลยครับเจอถีบหน้าอีกทีครับ สับศอกเตะขวาครับหวดคืนครับ ไอ้จังหวะโดนเตะขวาไปสักครู่เลยครับแม่เข้าบริเวณ ขมับเลยครับเอาครับรวบรวมสติมาใหม่ครับ แม่ กำลังจะทำเขาเพลินๆเนี่ยโดนเตะทีเดียวนี่ช็อตไปเลยครับ
อ่ะ หลังจากหายมึนก็มาพยายามต่อครับศิลาชัยแม่มันวืดไปวืดมาครับ หันไปมองทีมงานหน่อยครับ ทีมงานก็มีความหวังอะไรครับมีสามแสนนะครับให้ศิลาชัยครับ อัดฉีด โดย ทวีศักดิ์เล็กนะครับ อดีตรองแชมป์ปูนเสือตัวที่หก ตอนนี้ก็หันมาเป็นเซียนมวยแล้วก็ ผลักดันส่งเสริมน้องๆครับ เจ้าบีทวีศักดิ์เล็ก
เตะขวาต่อยซ้ายครับแต่เจอรวบครับนี่ครับ รัดแบบนี้นี่คือแก้ไม่ตกครับ
ก็พยายามมาตัวรอดแหละครับสองพยัคฆ์ แต่คนที่ต้องไล่กวดเนี่ยก็คือศิลาชัยนี่แหละครับ อ่ะหมัดซ้าย ถีบเอาไว้ครับสองพยัคฆ์ครับ ศิลาชัยเองก็พยายามจะตีเข่าครับไม่เข้าไม่ชัดเจน แยกมาครับท้ายๆแล้วครับ
เดินครับ ยังมีความหวังอยู่ครับดังนั้นศิลาชัยครับเตะซ้ายไปครับ สองพยัคฆ์ตอนนี้นี่โอ้โหนี่ครับรอดักหวด ก้านคอครับ อาจจะจับไม่ได้ครับสับศอกครับสับศอกอีกทีเนี่ยมันแบบไปโดนเชือกครับอาจยืนหน้าแล้วก็หวดครับหมด
ดูภาพช้ากันหน่อยครับเรียกว่า เห็นอาวุธของศิลาชัยหมดแล้วล่ะครับสองพยัคฆ์ ดักศอกขวานะครับ แข้งไปครับก็ศิลาชัยก็ เดินอย่างมีความหวังครับ หมัดขวาแล้วก็เข้ามารวบเอาไว้
เดินเหมือนเดิมครับศิลาชัย หวดแข้งขวาครับ แต่ดู อาวุธความแม่นยำเนี่ยมันขาดหายไปเยอะครับ เตะมาหวดขวาครับ ดู
เตะขวาต่อยขวาครับสองพยัคฆ์ ยังไงซะก็ยังต้องพยายามนะครับศิลาชัยครับ สองพยัคฆ์ก็จะเข้ามากูมากอดครับศิลาชัยจะสับศอก ถีบขวาครับเตะขวาไปขวาโต้ขวามาครับโอ้วันนี้ลุ้นหลายอย่าง มวยลุ้นมวยเสร็จปุ๊บไปลุ้นผลการเลือกตั้งแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งลุ้นลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ครับ โอ้ ฮะยาวๆครับแต่ถ้าใครอยากลุ้นมวยต่อก็มีเหมือนกันให้ได้ดูรอบสองครับที่ราชดำเนินครับ
ใช่ครับ ก็เป็น เค พี Sunday Fight นะครับต่อด้วยความมันเลยนะครับ โอ้โหดักศอกครับ อ่ากรรมการจิรศิลป์ครับแยกออกมาครับ ดักถีบเอาไว้ครับสองพยัคฆ์ เตะขวาครับแล้วก็เขาจับกอดอ่ะเตะขวาครับ แกก็จุกจิกชกยากจริงๆนะครับสองพยัคฆ์ครับ ศอกซ้ายศอกขวาไม่ถึงนะครับผลักออก ดักถีบซ้ายครับสองพยัคฆ์
อืมกระโจนเข้าไปครับศิลาชัย ขยับยังไงดีจะสับศอกดูครับแม่ ระยะต่อยระยะศอกนี่ แต่ก็ พลาดนิดเดียวนี่ก็โดนรวบไปหมดเลยครับ แข้งขวามาครับแล้วก็ลัดล่างครับเด้งตีครับ เต็มที่ที่สุดแล้วแหละครับทางด้านศิลาชัยครับ หัวแข้งขวาครับ แต่ดูครับนี่คือแกจะมุดอย่างเดียวเอาโดนศอกครับ ผลักออกไปก่อนครับ ขยับครับ
ก็เต็มที่แล้วล่ะครับสัญญาณ ยอมมาละนะฮะขอบพระคุณท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 และก็ขอบคุณครับ กับ Compact Brake เบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือก Compact Brake ครับ รอเสียงระฆังครับ ไม่น่าจะมีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับ ถ้าเกิดฟ้าไม่ผ่าตอนฝนไม่ตกแต่วันนี้ดันฝนดันตกด้วย แต่เวลาเหลือน้อยเต็มที่แล้วนะครับ ครบถ้วนครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาด้วยประการทั้งปวงแหละครับคุณผู้ชมครับ จิรศิลป์ศิละรัศกุลก็คงจะชูมืออย่างเป็นทางการ นี่ครับคู่เอคู่ไฮไลท์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับ สองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บังภัยครับเจอกับศิลาชัยสอทอมแมนนครระยองอัฐรุ่งโรจน์ครับชกกันครบห้ายกจิรศิลป์รวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือไปที่ สองพยัคฆ์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ อ่าแล้วอยู่ไหนครับนักมวยครับ อ่า เอาละครับทวนกระบวนความนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ